ยินดีด้วยค่ะ สิบหก สิงหาคม หกสิบสี่ ล่าสุดแถลงแล้วชัดเจน เงินนักเรียน สองพัน บาทได้รับทุกคน ภายใน เจ็ด วันรับเต็มๆไม่หักใดๆ กศน.ได้ด้วยสวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ มาตามนัดนะคะ มาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวดีพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองนะคะ หลังจากที่แจ้งไปว่ามีการประชุมวันนี้นะคะ สำหรับเรื่องเงินเยียวยานักเรียนคนละ สองพัน บาทนะคะ ก็ประชุมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สรุปผลออกมาแล้วนะคะ ก็ยินดีกับผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ ได้รับเงินกันคนละ สองพัน บาทต่อนักเรียน หนึ่ง คนค่ะ ในส่วนของรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ กศน.ก็ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดก็จะยาวหน่อยนะคะ ฟังให้เข้าใจก่อนคอมเมนต์นะคะก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆค่ะสรุปแล้วมาตรการเยียวยานักเรียนคนละ สองพัน บาททั่วประเทศได้ทุกคนจำนวน สิบเอ็ด ล้านคนตั้งแต่อนุบาลประถมศึกษามัธยมศึกษาอาชีวศึกษารวมทั้งกศน.ด้วยได้รับเงินภายใน เจ็ด วันในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มีการแถลงสำหรับมาตรการเยียวยานักเรียนคนละ สองพัน บาท หลังจากการประชุม โดยกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งในการแถลงข่าวนั้น นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ยืนยันจะดำเนินการโอนเงินไปยังผู้ปกครองให้เร็วที่สุด ไม่เกิน เจ็ด วันนับตั้งแต่วันที่กระทรวงการคลังโอนงบประมาณมายังกระทรวงศึกษาธิการ สำหรับการเยียวยานักเรียนคนละ สองพัน บาททั่วประเทศจำนวน สิบเอ็ด ล้านคนวงเงินรวมประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาทมีดังนี้สำหรับมาตรการเยียวยานักเรียนคนละ สองพัน บาทนะคะ เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของครัวเรือนและประชาชน นักเรียนจำนวน สิบเอ็ด ล้านคนที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการทางภาครัฐและเอกชน และสถานศึกษานอกสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งมีระดับชั้นศึกษาขั้นพื้นฐานคืออนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย อาชีวศึกษา ปวช และ ปวส รวมทั้ง กศน.ในส่วนขั้นตอนการโอนเงินเยียวยานักเรียน สองพัน บาท กระทรวงการคลังจะจัดสรรการโอนเงินไปยัง สาม หน่วยงานได้แก่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา เพื่อโอนเงินไปยังผู้ปกครองนักเรียนดังนี้ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานปลัดจะโอนเงินไปยังสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช.และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.สช.จะโอนเงินไปยังโรงเรียนเอกชนเพื่อให้โอนต่อไปยังผู้ปกครองเป็นเงินสดหรือรับเข้าบัญชีจากโรงเรียนเอกชนตั้งแต่วันที่เจ็ดนับตั้งแต่กระทรวงศึกษาธิการได้รับการจัดสรรงบประมาณเป็นต้นไปกศน.จะโอนเข้าไปยังกศน.จังหวัดและกศน.อำเภอให้กับผู้ปกครองรับเงินสดหรือศูนย์การศึกษาเพื่อชุมนุมในเขตภูเขาหรือสสช.ตั้งแต่วันที่เจ็ดนับจากกระทรวงศึกษาได้รับการจัดสรรงบประมาณเป็นต้นไป
และนี่นะคะก็เป็นการแถลงหลังการประชุมวันนี้นะคะซึ่งมีท่าน
มาที่สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานจะโอนเงินให้กับเขตพื้นที่การศึกษา
นายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะคะ
สพปและสพม
ซึ่งก็
โอนต่อไปให้กับโรงเรียนในสังกัดทุกแห่ง
ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านด้วยนะคะก็รับเงินกันเต็มจำนวนนะคะ
โอนเงินเข้าบัญชีผู้ปกครองตั้งแต่วันที่ห้านับตั้งแต่กระทรวงศึกษาธิการได้รับการจัดสรรงบประมาณเป็นต้นไป
เยียวยานักเรียนตั้งแต่อนุบาล ถึงปวส นะคะ รวมไปถึงกศนด้วยคนละ
ตามรายชื่อค่าใช้จ่ายรายหัวของนักเรียน
สองพัน บาทค่ะ จะได้รับภายในเจ็ดวันนะคะหลังจากที่ทาง
และมาต่อกันที่สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา
กระทรวงการคลังนะคะโอนเงินงบประมาณให้ทางกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
โอนเงินต่อให้กับวิทยาลัยสถาบันอาชีวศึกษาเทคนิคทั่วประเทศ
ทางช่องนะคะก็มาสรุปให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองฟังเรียบร้อยแล้วนะคะ
และสถาบันจะโอนเงินให้กับผู้ปกครองเป็นเงินสด หรือรับที่วิทยาลัยตั้งแต่วันที่ห้า
สำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว
นับตั้งแต่กระทรวงศึกษาธิการได้รับการจัดสรรงบประมาณเป็นต้นไป
เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ทั้งนี้ผู้ปกครองรับเงินเต็มจำนวนต่อนักเรียนหนึ่งคนโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ